สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารจัดประชุมเชิงปฏิบัติการซ้อมแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินและประชุมทีมแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และโรคติดต่อที่สำคัญระหว่างจังหวัดมุกดาหาร สะหวันนะเขต ณ แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว โดยมีนางสาวจงกลณี จริยานุวัฒน์ ผู้ช่วยผู้ตรวจกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สิบ นายอธิปัตย์ โรจนไพบูลย์ กงสุลใหญ่ ณ แขวงสะหวันนะเขต นายประวิตร ศรีบุญรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร นายแพทย์สุเทพ จันทรเมธีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมุกดาหาร ทีมแพทย์ บุคลากรสาธารณสุข พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวม สามสิบ คน ประชุมร่วมกับแผนกสาธารณสุขและโรงพยาบาลสะหวันนะเขต นายประวิตร ศรีบุญรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่า การประชุมเชิงปฏิบัติการซ้อมแผนภาวะฉุกเฉินในครั้งนี้ เพื่อสร้างความเข้มแข็งเครือข่าย และเตรียมความพร้อมในการรับมือกับโรคติดต่อและโรคอุบัติใหม่ ตามแนวชายแดนไทย สปป.ลาว มุกดาหาร สะหวันนะเขต โดยฝึกซ้อมแผนบนโต๊ะตามสถานการณ์สมมุติในการเผชิญเหตุ เพื่อประโยชน์ในการป้องกันควบคุมโรคร่วมกันต่อไปในอนาคต ด้านทีมแพทย์โรงพยาบาลมุกดาหาร และโรงพยาบาลสะหวันนะเขต ได้ร่วมประชุมเพื่อขับเคลื่อนด้านการแพทย์ตามแนวชายแดน การส่งต่อผู้ป่วย การดูแลรักษาและความร่วมมือในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค และส่งต่อผู้ป่วยระหว่างประเทศ โดยมีการอภิปราย การระดมความคิดเห็นร่วมกัน เพื่อกำหนดเป็นแนวทางความร่วมมือต่อไป วันวิภาแพงแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหาร รายงานจากแขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว